หลังจากที่เรา สร้างใบเสนอราคานะครับ แล้วก็ confirm ได้เป็น Sales Order แล้วนะครับ โดยปกติทีมงานขายมักจะ ต้องการส่งข้อมูลนะครับ เพื่อไปทางฝั่งเจ้าหน้าที่คลังนะครับ เพื่อให้ทำการส่งมอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเราจะทำได้ยังไงนะครับ ให้มาที่ ก่อนอื่นนะครับ มาที่ตัว Sales นะครับ แล้วก็สร้างใบเสนอราคาขึ้นมาหนึ่งใบนะครับ สมมติว่าอันนี้ผมจะเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็ สมมติเรา ออกออกใบเสนอราคาขายสินค้าที่ สิบ หน่วยนะครับ แล้วเราก็ save นะครับ แล้วก็ confirm sales นะครับ พอเรา confirm ใบเสนอราคาเพื่อให้ออกมาเป็น Sales Order แล้วนะครับ สังเกตนะครับว่าระบบจะสร้างนะครับใบส่งของขึ้นมาให้ หนึ่ง ใบนะครับ ทันทีให้เลยนะครับ แล้วก็ Sales ก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูได้ว่า ใบส่งของใบนี้นะครับ มีข้อมูลยังไงบ้างนะครับ ซึ่ง ข้อมูลใบส่งของใบนี้นะครับ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นเป็นเอกสารที่จะถูกส่งไปให้กับที่ฝั่งของคลังสินค้านะครับ เจ้าหน้าที่คลังสินค้าก็สามารถที่จะมาที่มุแอปของเออฝั่งของตัว คลังนะครับ แล้วก็มาที่กล่อง dashboard Delivery Order หรือส่งของนะครับ จะมีเขียนว่าเออ นี่นะครับ waiting อยู่นะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ เข้ามานะครับ ก็จะเป็นเอกสารใบที่ถูกสร้างขึ้นมาจากตอนที่เจ้าหน้าที่ฝั่ง Sales นะครับ confirm เป็น Sales Order นะครับ ก็จะเป็นใบเดียวกันนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่คลังก็สามารถที่จะเอาเอกสารใบนี้ไปทำงานต่อได้นะครับ อาจจะเป็นการ หยิบไปหยิบของมานะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่าได้จำนวนตามที่ทาง Sales Order ส่งมาหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีของครบ สิบ นะครับ เราก็กรอก สิบ ตรงนี้เข้ามา อย่างนี้นะครับ แล้วก็ กด validate หรือ confirm นะครับว่าเสร็จสิ้นกระบวนการ หยิบของแล้วก็ส่งของตาม ใบงานใบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ได้สถานะเป็น done ขึ้นมานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่ สินค้าจากจากฝั่งงานขายอาจจะมีจำนวนมาก แล้วเราอาจจำเป็นต้องแยกใบส่งของเป็นหลายใบนะครับ ก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูที่ ฝั่งเซลล์นะครับสมมติเราเปิดใบเสนอราคาอีกใบหนึ่งขึ้นมานะครับ เลือกตัวเดิมนะครับ แล้วก็คราวนี้เราขายที่ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย หน่วยนะครับ ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็กด save แล้วก็ confirm นะครับ เพื่อให้มันเกิดเป็นใบส่งของขึ้นหนึ่งใบตรงนี้นะครับ ใบส่งของตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ามี มีของไม่พอหรือว่าอาจจะต้องการแยกเอกสารใบนี้ให้เป็นเป็นเป็นหลายใบนะครับ เพื่อส่งของเป็นเที่ยวๆนะครับ ก็ทำได้นะครับ โดยที่เราก็อาจจะสมมติรอบแรกเราอาจจะส่งก่อนหกสิบนะครับ แล้วก็ validate นะครับ ระบบก็จะถามว่าเออคุณยังส่งของไม่ครบนะ คุณจะให้ create ใบส่งของอีกใบหนึ่งไหมนะครับ เราเรียกว่า Backorder นะครับ ก็เลือก create นะครับ ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเกิดเรากลับมาดูที่ตัวของใบ Sales Order ตั้งต้นของเรานะครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้ใบส่งของจาก หนึ่ง จะกลายเป็น สอง ใบแล้วนะครับ ถ้าเราเข้ามานะครับ มากดดูเนี่ย ก็จะเห็นว่าใบใบหนึ่งนะครับ ที่เราส่งมอบไปแล้วนะครับ เป็น done เนี่ยหกสิบเนี่ยส่งไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเหลืออีกใบหนึ่งที่คาอยู่ที่ฝั่งคลังสินค้าก็คือต้องส่งเพิ่มอีก สี่สิบ นะครับ คลังก็อาจจะมาตรวจสอบนะครับว่ามีของครบหรือยัง ถ้าเกิดมีครบแล้วนะครับ ก็กรอกตรงนี้นะครับ หรือนะครับอาจจะกดตรงนี้เลยก็ได้ แล้วระบบมันจะช่วยกรอกเลขให้เองนะครับอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเสร็จสิ้นการส่งของครบตาม Sales Order แล้วนะครับ ในในกรณีนี้ก็จะเกิดใบส่งของขึ้นมาสองใบแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการส่งของไปด้วยใบส่งของแค่ใบเดียวนะครับ แต่ว่าเราต้องการแบ่งตัวสินค้านะครับ ให้เป็น Package อาจจะเป็นพาเลตหรือเป็นบล็อกเป็นต้นนะครับ ก็ทำได้อีกเหมือนกันนะครับ ให้มาที่โมดูลของ Inventory ก่อนนะครับ เพื่อมาเช็คก่อนว่าเรามี setting ยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมาที่มามาตรวจสอบก่อนว่าเรามีการติ๊กนะครับ ตัว Packages ตรงนี้ก่อนนะครับ พอเราติ๊กตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ระบบมันก็เซฟด้วยนะครับ ระบบก็จะมี Package type ขึ้นมาให้นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับระบบมี Package type ขึ้นมาให้ สอง แบบนะครับ ก็คือ Pallet กับ Box นะครับ แบบนี้ไว้นะครับ จากนั้นนะครับที่ฝั่งของ Sales นะครับ ตัวข้อมูลสินค้านะครับเราต้องมาดูที่ตัวข้อมูลสินค้าแล้วก็มาที่แท็บของ Inventory นะครับ ข้างล่างมันจะมี Packaging ตรงนี้อยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับมันเป็นการ mapping นะครับว่าไอไอคอลัมน์ Package Type เนี่ยก็คือมาจากฝั่งของ Inventory นะครับเขาเซตเอาไว้ให้นะครับ ว่ามี Pallet กับ Box นะครับ ส่วนคอลัมน์ Packaging ตรงนี้ก็คือเอาไว้ให้เอาไว้ให้เซลล์ใช้นะครับว่าในตรงหน้าจอของฝั่งใบเสนอราคาหรือว่า Sales Order เนี่ยเรามีกิจกรรมที่เราต้องการแพ็คของแบบไหนนะครับ ก็มาจับคู่กันเอาไว้นะครับ ในที่นี้ผมก็จะเอาเป็นง่ายๆไว้ก่อนก็คือเอาเป็นชื่อเดียวกันนะครับ แล้วก็ระบุว่าไอในหนึ่งพาเลทเนี่ยมันบรรทุกมันบรรจุของได้ร้อยร้อยหน่วยแบบนี้นะครับ save นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าถ้าเกิดเราไปเปิดใบเสนอราคาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตัว Package นะครับ ก็สร้างตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เลือกลูกค้านะครับ แล้วก็เลือกสินค้า นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็อาจจะเลือกเป็น สองร้อยนะครับ พอเลือกเป็นสองร้อยปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มันก็จะมีให้เราเลือกว่าแล้วเราจะแพ็คของแบบไหนนะครับ ซึ่งตัวข้อมูลสินค้าตัวนี้ มันมีให้เลือกได้แบบเดียวก่อนก็คือ pallet นะครับ มันก็จะแพ็คเป็นสอง pallet ให้แบบนี้นะครับ พอเรา save นะครับ แล้วเรา confirm นะครับ มันจะเกิดใบส่งของขึ้นมาหนึ่งใบนะครับ เราลองเข้ามาดูในใบส่งของนี้นะครับ ใบส่งของนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่อ้างอิงมาจาก Sales Order เมื่อสักครู่นี้ก็คือ ต้องเตรียมส่งของไว้สองร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะแบ่ง Package นะครับ เราก็ อาจจะกดหนึ่งร้อยก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็แทนที่เราจะไปกดปุ่ม validate ตรงนี้นะครับ เราจะมากดปุ่มข้างล่างแทนนะครับ คือ put in pack นะครับ พอเรากดไปนะครับ อ่า ระบบก็จะแยกให้ว่าไอ้เมื่อกี้หนึ่งร้อยที่เราแพ็คไปเนี่ยได้แพ็ค Package เบอร์เบอร์นี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับไอ้ที่เหลืออีกหนึ่งอันว่างๆอยู่เนี่ยถ้าเกิดเราจะแพ็คไปด้วยเลยนะครับ เราก็ กรอกเลขที่เราต้องการจะแพ็คเข้าไปนะครับ แบบนี้แล้วก็กดอีกรอบหนึ่ง นะครับ ระบบก็จะสร้างมาให้เป็นสองแพ็คแบบนี้นะครับ ด้วยใบส่งของเลขเลขเลขเดียวกันนะครับใบมีมีใบเดียวนะครับ จากนั้นเราก็ validate ไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เป็น done นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราใช้วิธีนี้เนี่ย ระบบก็จะเเชื่อมนะครับ เลขใบส่งของใบนี้กับ Package ข้างในตรงนี้ให้นะครับ เราก็มาดูได้ว่า ใบส่งของใบนี้นะครับ มี Package ยังไงบ้างนะครับ ใบนี้นะครับก็มีสินค้าตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็จำนวนร้อยนะครับ แล้วก็ใบนี้ก็มีอีกอันหนึ่งจำนวนร้อยเช่นกันนะครับ